สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวันครับกลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคในเช้านี้กันนะครับ กราฟเทคนิคในเช้านี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ก็มี การเคลื่อนไหวค่อนข้างรุนแรงนะฮะ ก็เป็นในลักษณะของแรงเทขายลงมานะครับ สลับกับการซื้อขึ้นไปเมื่อ ช่วงตอนหัวค่ำวานนี้นะครับ ราคาก็มีการสวิงตัวขึ้น เล็กน้อยนะครับ ในเช้านี้นะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะมีการปรับตัวลดลงในช่วงเช้านะครับ ก็ยังมองว่า สัญญาณที่เป็น bullish นะครับ ยังคงจะ รักษาระดับนะฮะ ก็คือหมายความว่าราคาน่าจะ คง เป็นในรูปแบบของลักษณะของการไซด์เวย์นะครับ ดังนั้นเนี่ย สัญญาณของ bullish นั้นนะฮะย่อมมีแรงซื้อเข้ามานะครับ เป็นการ บ่งบอกว่า volume ของตลาดนั้นเริ่มลดน้อยลงไปนะครับ ถึงแม้ว่า เทรนระยะสั้นนะครับ จะกลับตัวเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะวันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่า จะมีสัญญาณ ฝั่งซื้อเข้ามามากน้อยเพียงไหนนะครับ แต่ในความคิดนะครับ คิดว่าราคาน่าจะมีการดีดกลับขึ้นไปในลักษณะของการ rebound ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามองที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญเป็นแนวต้านของวันนี้นะครับ ดังนั้น ฝั่งซื้อนะฮะอาจจะต้องพิจารณาทำกำไรตามกรอบ แนวต้านนะครับ ส่วน ฝั่ง short นะครับ อาจต้องพิจารณาที่บริเวณแนวต้านเป็นสำคัญนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม เหรียญ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญ แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อยสี่ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับ วันนี้บริเวณแนวรับก็พิจารณาเข้าซื้อนะครับ ส่วนแนวต้าน ตัดสถานะทำกำไรออกไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ